สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับศาลพระพรหมเอราวัณนะครับจะเปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึง4ทุ่มเลยนะครับ ถ้าจะไหว้แบบที่ช่วงที่คนไม่เยอะนะครับแนะนำให้มาช่วงเช้าๆนะครับของวันธรรมดาแบบนี้นะครับก็จะโล่งๆนะครับไม่ต้องรอคิวนานจะสามารถไหว้ได้อย่างสบายใจนะครับ ถ้าเกิดว่าจะแก้บนด้วยนางรำนะครับก็มาติดต่อที่หน้างานได้นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับ การแสดงละครรำนะครับจะเปิด8โมงเช้านะครับถึง3ทุ่มนะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ชุดไหว้นะครับแล้วก็ชุดแก้บนสามารถติดต่อได้ที่ซุ้มของ ศาลพระพรหมเอราวัณเลยนะครับ ราคาเมื่อกี้ก็สามารถดูได้นะครับ ดอกไม้เจ็ดสีก็มีนะครับ สามารถเดินทางมาได้สะดวกนะครับด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับลงที่สถานีชิดลมนะครับ ก็เดินมานิดเดียวครับประมาณสัก100 เมตรนะครับ หรือจะมาทางรถส่วนตัวก็ได้นะครับ
This one 100 บาท 400 บาท มีไว้เซตเทียน
เปิดเวลาปิดนะ แนะนำนะครับมาช่วงเช้านะครับ เงียบสงบตามภาพเลยนะครับ ท่านศาลพระพรหมเอราวัณศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ขลังมากๆนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของทั้งคนไทยทัวร์จีนและก็ชาวต่างชาตินะครับ ถ้าได้ผ่านมาบริเวณนี้นะครับ แนะนำให้มาไหว้สักการะท่านนะครับ สักครั้งนะครับ จะเป็น เรื่องดีๆนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและก็ตัวคุณเองนะครับ ช่วงนี้ก็จะจุดธูปจุดเทียนไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ใช้ไหว้เอาได้นะครับ ช่วงเช้านะครับ บรรยากาศจะค่อนข้างเงียบสงบร่มรื่นนะครับ ไม่จอแจไม่พลุกพล่านนะครับ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายแบบชาวกรุงเทพนะครับ
ไม่เสือนวันเสือใน
เราก็จะกลับด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ขอบคุณที่ท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับโอ้โอนั่นห้างใหม่ด้านขวามือนะครับ อมรินทร์พลาซ่าหรือโซโก้เก่านะครับ บริเวณราชประสงค์ดิสทริกต์นะครับ ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นเกสรวิลเลจแล้วนะครับ เกสรวิลเลจจะเป็น ห้างเกรด A เลยนะครับ จากห้างเล็กๆนะครับ ห้างเล็กๆเงียบๆนะครับ ตอนนี้จะกลายเป็น ห้างชั้นนำไปซะแล้ว มาบริเวณนี้ก็สามารถใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ จะสามารถไปต่อจุดที่ท่านอยากจะไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาบุญครองแพลทินัมสยามพารากอนนะครับ หรือว่าจุดอื่นก็ตามนะครับ พนักงานเพียบเลย มีช็อปโรเล็กซ์นะครับ ไม่น่าเชื่อ นอกจากโรเล็กแล้วยังมีหลุยส์วิตตองด้วยนะครับ ที่เกสรอมรีนะครับ หรือเกสรวิลเลจนะฮะ ห้างเปิดแล้วนะครับสำหรับร้านนิโก้นิโก้นะครับหรือร้านกาแฟนั่นเองนะครับ ในเกสรวิลเลจนะฮะ ขวามือเป็น Oriental Tea House นะครับก็จะเปิดตั้งแต่8โมงนะครับ ห้างนี้เปิดไวนะครับ โอเค บรรยากาศยามเช้านะครับ เป็นเวลา 8:30 น.นะครับ ของห้างเกสรวิลเลจนะฮะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของย่านราชประสงค์ดิสทริกต์นะฮะ จากห้างเล็กๆเงียบๆนะครับ renovate ซะกลายเป็นห้าง high-end ไปเลย คิดว่าหลาย shop ยังไม่ได้เปิดดีนะครับ โซนทั่วไปนะครับเปิดตั้งแต่6ตั้งแต่8โมงมั้งครับเปิดเช้ามากเลยนะฮะ เขาชื่อร้านทาบล่านะครับ เก็บบรรยากาศโซนใกล้เคียงของศาลพระพรหมเอราวัณมาฝากพอหอมปากหอมคอนะครับ <coughs> รถไฟฟ้าก็อยู่ด้านโน้นนะครับสถานีรถไฟชิดลมนะครับลงสถานีรถไฟนะครับแล้วก็เดินลงมานิดเดียวนะครับก็จะถึงศาลพระพรหมเอราวัณนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งของ BTS นะฮะ และห้างเกสรวิลเลจนะฮะ โอ้โห เขาดีไซน์ซะ ฮาลูฮาลาจริงๆนะครับหรือจะเดินผ่านสกายวอล์กนะครับไปลงตรงบริเวณใกล้ๆของศาลพระพรหมก็ได้หรือจะเดินเชื่อมไปยังสยาม <coughs> พารากอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสกายวอล์กเส้นนี้นะครับจะเชื่อมตั้งแต่ โหยาวเลยนะครับตั้งแต่ชิดลมนะครับยาวไปถึงสยามนะครับยาวไปถึงสนามกีฬาแห่งชาตินะครับเรียกว่าเดินเก็บ <coughs> บรรยากาศนะครับเดินชมไลฟ์สไตล์ของคนกรุงเทพได้เลยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล โรงแรมอินเตอร์คอนนะครับ ถัดมาเป็นคอริเดียอินนะครับ มีอีกศาลนะครับ ครับโรงแรมเอราวัณนะครับและศาลพระพรหมจะอยู่ถัดไปนะครับ แถวนี้มีหลายศาลซะด้วยสิ อันนี้ห้างอะไรวะ ถัดจากโซโก้เก่าหรือเกสรวิลเลจนะครับก็จะเป็นอาคารมณียานะครับ ที่คุ้นเคยกันดีนะครับ ถัดมา ส่วนเซ็นทรัลชิดลมนะครับก็จะอยู่ถัดไปด้านขวามือหรือครับหรือด้านหน้าของเรานี่เองนะครับ เลยสถานีไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเซ็นทรัลชิดลม โอเค ถึงสถานี BTS แล้วนะครับก็เรียกว่าเก็บบรรยากาศบริเวณศาลพระพรหมเอราวัณนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับมาฝากเป็นอัปเดตนะครับสำหรับวันที่29 นะครับ29 ตุลาคมนะครับ2567นะครับเวลาประมาณ 8:30 น.นะครับ เราจะไปสู่ BTS แล้วนะฮะ ขอบคุณนะครับที่ดูติดตามชมมาตลอดนะครับ เลย BTS ชิดลมนิดนึงนะครับจะมีห้างชื่อเดอะเมอร์คิวรี่นะครับ ถัดไปก็จะเป็นปิยะเพลสหลังสวนนะครับ ส่วนเซ็นทรัลชิดลมรู้สึกกำลังจะ renovate อยู่นะครับคงจะทำเป็นห้าง 5 ดาวเกรดหรูหราอีกห้างหนึ่งนะครับ ที่เป็นห้างเก่า renovate นะครับ การไฟฟ้านครหลวงนะครับจะอยู่ข้างๆของสถานีรถไฟ BTS นะครับ BTS ชิดลมนะครับ เช้าๆนี้รถไฟฟ้า BTS มาติดๆกันเลยนะครับทุก3 นาทีเลยนะฮะ รถไฟฟ้านี่วิ่งถี่มากๆนะครับสำหรับ BTS นะครับหรือรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องรอนานนะครับสำหรับช่วงเวลาเร่งรีบนะครับ คันเมื่อกี้เพิ่งจะไปไม่ถึง3 นาทีนะครับ คันนี้ก็มาแล้วนะครับ มีคนพับลงกันอย่างนี้ คนเยอะตามนี้เลยนะครับ